Baby Doge นะครับ ถ้าถึงจุดแนวต้านนี้เมื่อไหร่ bullish ทันที เราต้องดูนะว่าคืนนี้เป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้ด้วยกันนะครับ ด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ เนื่องจากเวลาที่ผมทำอยู่ตอนนี้ประมาณสี่ทุ่ม นะครับ ของวันที่ สิบเก้า ตุลาคมนะครับ ฉะนั้นข้อมูลอาจจะมีการอัปเดตอะไรเพิ่มเติมเนี่ย ในวันต่อไปเราก็ว่ากันอีกทีอ่ะ ณ เวลานี้นะครับ เราก็ได้สรุปนะ ว่า Baby Doge เนี่ยมีความน่าสนใจนะครับ ในเรื่องของตอนนี้ สภาวะตลาดคริปโตแดงหมดเลยทั้งกระดาน ข้อมูลนี้นะครับ ทุกคนก็รู้อยู่แล้วนะครับ ว่าเป็นข้อมูลที่ อ่า ทุกคนก็รู้นะครับ แต่ปัญหาคือว่าตอนนี้นะครับ ณ ประมาณถ้าเกิดเราได้ดูกราฟนะครับของ Baby Doge ตอนนี้นะครับ ก็มันกำลังจะกลับขึ้นไปทำไฮเดิมนะครับ ไฮเดิมเนี่ยอยู่ประมาณ หกพันห้าร้อย หกพันห้าร้อย นะครับ ศูนย์แปด ตัว นะครับ ตอนนี้อยู่ประมาณ ห้าพันเก้า ร้อย นะครับ ศูนย์แปด ตัว นะครับ ฉะนั้นตอนนี้มันกำลังไต่ขึ้นไปนะครับ เราจะเห็นว่าในช่วงของวันพุธเนี่ย วันพุธที่ สิบเก้า เนี่ย มีการไต่ราคาเนี่ยหลายครั้งเลยนะครับ ในช่วงวัน นะครับ แต่ประมาณสักหนึ่งทุ่ม นะครับ ถ้าเกิดได้ดูเส้น เอ็ม เอ ซี ดี เราจะเห็นว่าแรงซื้อนะครับ แรงซื้อของเส้น เอ็ม เอ ซี ดี เนี่ยมันวัดตรงที่ว่า อ่า มันจะเป็นเส้นนะครับ ที่เหนือ เขาเรียกว่าแท่งเทียนขึ้นไปนะครับ งั้น ประมาณหนึ่งทุ่มเนี่ยนะครับ ไอ้กราฟเนี่ยมันวัดเลยว่าแรงซื้อเนี่ยเพิ่มขึ้นอย่างมหาศาลเลยนะ ฉะนั้น สรุปได้เลยนะครับว่าคืนนี้มีโอกาสนะ ที่จะไปถึง หกพันห้าร้อย หรือไม่ก็ใกล้เคียง และถ้าถึงผมต้องบอกงี้ว่า ตลาดนะครับของ Baby Doge เนี่ยจะกลายเป็นตลาดกระทิงทันที และครั้งนี้นะครับรู้สึกว่ามันมีการเทอย่างมากเลย และเป็นไปได้เหมือนกันเมื่อเกิน หกพันห้าร้อย เมื่อไหร่ ตลาด จะเกิดการ bullish นะครับ หรือเป็นตลาดกระทิงที่พุ่งแรงนะครับ และอาจจะแรงกว่าเดิมด้วย ก็เรื่องนี้เป็นเรื่องในอนาคตนะครับ เราก็ต้องดูกันต่อไปนะครับ ว่าเป็นยังไง แต่ดูแนวโน้มเนี่ยน่าจะเป็นอย่างนี้แหละนะครับ ฉะนั้นผมก็บอกนะ ตอนนี้ Baby Doge นะ มีความน่าสนใจนะครับ แล้ว ถึงแม้ว่ามันจะเป็นตลาดกระทิง และราคามันขึ้นไปนะครับ แต่อย่าลืมว่าสินทรัพย์ทุกสินทรัพย์มีความเสี่ยง ถ้า มันเกิดอะไรขึ้นนะครับ มันมีสิทธิ์เกิดได้หมดนะ เพราะคนถือนะประมาณล้าน ล้านสองแสนนะครับ ฉะนั้นผมบอกอย่างเดียวนะว่าถ้ามันขึ้นไประดับหนึ่งอ่ะ มันจะมีโอกาสนะครับ ที่จะกลับมาเหมือนวันอาทิตย์ คือมีการเทขายลงไป แบบเป็นสีเส้นแดงเลยนะ ดังนั้นข้อมูลตรงนี้นะครับสำคัญนะครับเราจะเห็นว่าแนวโน้มของ Baby Doge เนี่ยจะไปต่อได้แน่นอนนะครับแต่ก็ต้องระวังนะครับอาจจะมีการเทคนถือยาวไม่มีปัญหานะครับแต่ใครอยากเล่นสั้นก็ลองดูนะก็ยังมีโอกาสอยู่นะครับ ก็บอกประมาณนี้นะครับ Baby Doge ฉะนั้นข้อมูลวันนี้ไม่มีอะไรมากนะครับและใครเบื่อฟังซ้ำบอกประเด็นเดิมๆนะครับคุณก็ปิดคลิปไปนะไม่ต้องฟังคอนเทนต์นี้ก็ได้ไปฟังคอนเทนต์อื่น นะครับบอกข้อมูลมั่วเดิมๆนะครับ คุณต้องดูนะครับว่าที่มามันจากไหนนะครับอันนี้เป็นข้อมูลกราฟนะครับข้อมูลกราฟแล้วก็เราอ้างอิงจากข้อมูลแหล่งที่มาโดยตรงนะครับและทุกข่าวนะเราเอามาจาก Crypto New ดังนั้นเขาจะ มีจุดเน้นและจุดอะไรเนี่ยเราก็ต้องไปวิเคราะห์กันนะครับบางทีข้อมูลอาจจะซ้ำเหมือนเดิมวกวนไปวนมาเพราะคุณฟังทุกวันนี่นะ ฉะนั้นข้อมูลเดิมนะครับผมเน้นย้ำนะว่าข้อมูลเดิมแต่ข้อมูลเนี่ย อาจจะนะครับ มีจุดเน้นที่แตกต่างกันคนอยากฟังก็มีนะครับส่วนใครที่ชอบมาเกรียนคีย์บอร์ดนะไม่อยากจะฟังอะนะครับคุณก็ไม่ต้องฟังผมบอกประมาณนั้นนะครับเพราะว่ามันก็ไม่มีประโยชน์กับคุณนะครับคุณก็ลงทุนแบบเล่นหวยไปก็ได้นะผมแนะนำเลยนะครับจิ้มเลยนะปิดตาจิ้ม Baby Doge เลยนะครับบอกลงทุนไปสักสามสิบล้านคุณลงทุนได้ลงทุนไปเลยนะครับเผื่อคุณรวย นะ ก็ เอาแต่แล้วแต่ละกันนะ ผมบอกงี้นะครับว่าแต่ละข่าวมีจุด เน้นจุดวิเคราะห์ที่แตกต่างกันข้อมูลอาจจะซ้ำนะครับแต่ถ้าเกิดซ้ำคุณเบื่อคุณก็ปิดเลยผมแนะนำนะครับสำหรับวันนี้นะครับเราก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้รับชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกัน ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งกดปุ่มติดตามเรามีหลายช่องทางนะครับและช่องทางที่สำคัญที่สุดคือไลน์กลุ่มเรามีกลุ่ม Baby Doge ด้วยนะทักเข้ามาที่เพจได้เลยนะครับผมจะส่งลิงก์กับ คิว อาร์ Code ให้ นะครับและสำหรับวันนี้นะครับผมก็หวังว่า Baby Doge นะครับจะ go to the moon นะ อ่ะก่อนอื่นนะครับเราโฆษณาเหรียญตัวหนึ่งนะครับที่ชื่อ Starnet นะครับเป็นเหรียญที่ ต้นน้ำนะเป็นเหรียญต้นน้ำนะครับก็ มีอุปทานนะครับของเหรียญเนี่ยประมาณ ศูนย์จุด ศูนย์ สี่ ตัวนะครับแล้วก็ สี่พัน กว่าดอลลาร์นะครับผมเน้นย้ำนะทักเข้ามาที่เพจและไม่ได้เชิญชวนให้ใครลงทุนด้วยนะครับไม่ให้ใคร เข้ามาลงทุนด้วยคุณต้องไปศึกษาข้อมูลก่อนลองเข้าไปในกลุ่มนะครับไม่ได้เชิญชวนแต่สปอนเซอร์เขาให้มานะครับแล้วไม่ได้บังคับมัดมือชกให้ใครไปลงทุนหรือเชิญชวนว่าโอ้ยเหรียญตัวนี้ดีนะครับคุณลงทุนไปเลย ไม่ได้บอกอย่างนั้นนะครับ แต่เข้าไปศึกษาก่อน เอาแหละนะสำหรับวันนี้นะครับ ผมเน้นย้ำนะว่าเหรียญ Baby Doge นะครับ จะเป็นเหรียญที่ดีอย่างแน่นอนนะครับ แล้วเหรียญ Starknet นะครับ ก็มีอุปทานนะครับ ประมาณหมื่นล้านล้านเหรียญเผา สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ Business Model ข้างหลังเป็น e-commerce นะครับ ก็สามารถเข้าไปที่เว็บไซต์ของเขาได้นะครับ เขาก็จะมีแพลตฟอร์มอยู่นะนั้นไม่ได้กระจอกนะ ไม่ใช่เป็นเหรียญที่เป็นเหรียญมีมนะครับ เป็นเหรียญ altcoin นะครับ ฉะนั้นตัวนี้นะครับ ผมบอกได้เลยว่าดีมากๆนะครับ อยากลองเล่นดูนะครับ เข้าไปศึกษาก่อนอย่าเพิ่งลงทุน โอเคสำหรับวันนี้ผมหวังว่าเหรียญนะครับ โดยเฉพาะ Baby Doge เนี่ยจะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ